สดีจ้าเอฟซหรือผู้ที่ดูใหม่ท,ทุกทท่านป้าเชงก็จะมาพูดถึงเรื่องไฟเกี่ยวกับไฟดูดหรือโดนไฟดูดหรืออะไรก็ตามป้าเชงมีความรู้มาตั้งแต่สมัยก็จำพอสอนไม่ได้ละสมัยป้าเชงทำดินน่ะไปส่งที่การห้องเตยตรงที่ใก,ใก,ใกล้ๆกับถนนอัดระลงตรงนั้นที่เขาสร้างมาสมัยนั้น คนเอกอาทิตย์กำลังเอกท่านก็ไฟไหม้ที่ห้องเตยท่านก็ไปทำปูกบ้านให้ชาวสลัมอยู่ประเชิงก็ไปถมดินก็ไปเจอคนถูกไฟดูดมีฝรั่งมาช่วยไฟดูดเนี่ยหงิกไปแล้วนอนแงะแกไปแล้วฝรั่งกองนั้นเขาก่อสร้างใหม่นี่ก็มีสังกะสีฝรั่งต้อหยิบสังกะสีแล้วก็ลากคนที่โดนไฟดูดมานอนบนสังกะสีแล้วทรายสาด ล้วไปเชงก็ได้ถามว่าโอ้ยช่วยได้ไงเราฟื้นเขาบอกใจดีที่สุดคือเอาสังกสีรองแล้วเอาคนอยู่ในสังกสีแล้วเอาน้ำสะอาดไปเชงก็ได้ความรู้มาตรงนี้แล้วไปเชงก็ได้ช่วยคนมาก็ไม่น้อยกว่าสิบสิบ,สบ,สบลายลนวะโดยไปดูขนาดตาคลิกตาพลิกกลับเลยนะไอเท่าแก่มันตอดนิ่งตอนนี้บ้านไอก้กูทีพัทยามันก็มีสังกสีอยู่ป้าก็เลยบอกไอ้กู่มึงไปสังกสีมา ไม่แลน้ลาลากไอ้ทว่าแกมก็ใช้น้ำหยดไอ้กู้มึงตักน้ํามาพอตักน้ํามาเนี่ยป้าลากไอ้เด็กคนนั้นลงมาจากรถแล้วก็นอนลงสังกะสีให้เด็กอุ้ลงลงนอนสังกะสีแล้วก็เอาน้ำนิดสัตต์แป๊บเดียวฟื้นกลับเลยตาที่พิกเนี่ยฟื้นคืนกลับมาแล้วก็ในบ่อดินในอะไรตาใดนี่ป้าช่วยเยอะแม้กระทั่งตกจากเสาที่เคเบิลลงมาไปเข้าโรงพยาบาลที่อ่าวอุดมไป เด็กโทรมาบอกไปชเปชงไปเชงก็เข้าไปโรงพยาบาลน,นอนให้น้าเกลือไม่เกิดประโยชน์ไปเชงก็เลยบอกให้ถอดน้ําเกลือนํางพยาบาลไม่ยอมถอดไปเชงถอดเองบอกให้เอาสังกสีมามันก็ไม่แปรมาไปเชงไปขับรถเอ้รอตั้งนานไม่เอามาก็ยังให้น้ําเกลือไปเชงใจร้อนก็เลยเข้ามาที่ร้านกามนตรงข้ามปากอาา่าวดงไปเชงเข้าสังกสีเนี่ยลากมาเลยไม่ได้ให้ตงังค์อะเขาถามเจ้มาเอาอะไรเออเดี๋ยวยืมสังกะสีก่อนเหยียบสังกะสีไปก็โรงงา,านอาลดงไปไปเชงก็ให้อ่ะ เด็กอุ้มนั่นมาเขาบอกนำเยาบาลไม่ถอดสายไปเชงหนึ่งสายออกไปเชงรับผิดชอบเบองแล้วให้อุ้มเด็กที่ตกจากเคเบิลนั่นมานอนในสังกสีแล้วให้น้ําน้ํามันมีอยู่แล้วในรถลากไปเลยฟื้นแต่ขึ้นมาล่องหนาวนี่เด็กตกจากเคเบิลก่อนอื่นที่จะโด,ดนไฟดูดเอามาใส่สังกสีแล้วน้ําลากมันจะฟื้นก่อนแล้วเรื่องบาดแผลก็าตามมาว่ากันทีหลัง รักษาตัวคือเอาไฟออกจากตัวก่อนโดยสังสีรองน้ำแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่มีสังสีฉุกเฉินปั๊บป้าก็ได้ความรู้จากลูกเขยลูกสาวนะเล็กชื่อนะเล็กชื่อเล็กเขาเขาก็เป็นดารายอยู่ช่องสามแหละแล้วเขาก็มีสามีอ้วนใหญ่ลูกสาวตัวนิดเดียวสวยก็แต่งงานกันใหม่ๆสามีก็ไปไปแก้ไฟก็ถูกไฟดูดฟานถูกไฟดดเนี้ย สามีติดอยู่ก็น,นั่นเลยดาราลูกสาววีดกเนี่ยวิ่งชนสามีตกไปในน้ําเลยตกไปน้ำนี่ตัวนิดเดียวนะไปอุ้มหัวตัวเบลเลอขึ้นมาอย่างน้ำแล้วก็ไปพาดที่ที่หน้ารถจะให้น้ํามันออกจากตัวแต่เปล่าหรอกฟื้นเพราะไโดดนั่นเอาตัวก็เปียกเอามาไว้ที่สังกสีมันก็ฟื้น ไม่ใช่สำลักน้ำปืนเขากลัวสำลักน้ำเขาจะเอาผ้าไปในรถให้น้ำมันออกไงแต่น้ำไม่ได้ออกไฟมันออกแกตัวอันนี้คือความรู้เพราะนั้นไปเชเนี่ยเห็นในทีวีออกคนนั้นไปด,ดูคนนี้ไปด,ดูไม่รู้จะแก้ไขแม้กระทั่งช่างไฟเองก็ถูกไฟดูดเมื่อเร็วๆเ,เนี่ยก็ดูในทีวีก็ไฟดูดไม่รู้ทําไงตกมาก็ยังหายใจอยู่แมบแมบบนั่นละรีบเอาผ้าหน้ารถแล้วน้ําลาดเลยน้ําตรงไหนมันก็มีทั้งนั้นแหละ น้ำกินน้ำดืม่มอะไรลาดไปก่อนมันไฟออกจากตัวก็ให้ความรู้แค่นี้ตามประสบการณ์ที่ไปเชงมีมาไปเช็งไม่ได้เรียนไปนเชงไม่รู้รู้จากประสบการณ์จากขอให้ไปใช้นะคะเชื่อกับไปทําไม่เชื่อกับตามใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ